สวัสดีครับผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นโดรน E88 เป็นโดรนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอขนาดเล็กครับผม สำหรับชุดนี้ก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าใส่อุปกรณ์ด้วยนะครับ ภายในกระเป๋าก็จะมีอุปกรณ์ ก็จะมีชุด ตัวครอบใบพัด เพื่อป้องกันใบพัดโดนสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็มีชุดไขควงครับ แล้วก็มีใบพัดสำรองนะครับ แล้วก็สายชาร์จแบตเตอรี่เป็นแบบไมโคร USB นะครับผมใช้เสียบเข้ากับหัวปลั๊กโทรศัพท์มือถือและเสียบชาร์จได้เลยนะครับผม ในส่วนของชุดนี้ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ไว้สำหรับสแกน QR code เพื่อโหลดแอปพลิเคชันลงโทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อที่จะใช้กล้องของโดรนได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวโดรนนะครับ ตรงนี้สามารถพับเก็บได้นะครับ เวลาเลิกใช้งานนะครับ นี่ครับ สามารถกางออกพับเก็บได้นะครับ ก็จะมีใบพัด 4 ชุดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ใต้ท้องนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการถอดแบตเตอรี่นะครับ ให้กดตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เมื่อชาร์จจะมีไฟสีแดงติดตรงนี้นะครับ เวลาแบตเตอรี่เต็มไฟสีแดงจะดับไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล้องด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟ LED มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เมื่อเปิดก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นรีโมทนะครับ ก็จะมีเสาอากาศส่งสัญญาณด้วยนะครับ 2 เสานะครับ ก็จะมีคันโยกควบคุม ทิศทางของโดรนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มขึ้นกับลงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม สวิตช์ปิดเปิดรีโมทนะครับ ในส่วนของรีโมทชุดนี้ ก็จะใช้เป็นถ่าน 2A 3 ก้อนนะครับ ต้องซื้อแยกนะครับ ไม่มีมาให้นะครับ ก่อนใช้งานอย่าลืมชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนนะครับ ชาร์จ1ครั้งใช้งานได้ประมาณ10 นาทีนะครับ แบตเตอรี่ของโดรนชุดนี้นะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมใส่ตัวครอบใบพัดทุกครั้งด้วยนะครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองบินให้ชมนะครับ สอบบินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สอบบินนะครับ ในส่วนของชุดนี้ราคางบจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างสั่งซื้อได้เลยครับผมพร้อมจะส่งทั่วประเทศครับผม